เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเฮียเฮียเฮียครับ
นะ
ร้านนี้ด้วยครับร้านนี้ด้วย
นี่จะเก็บล้างหนีเหรอ
แม่ไปไหนนะแม่เราไปไหนอะ ฮะ
เมีย
แม่ไปเล่นไพ่
เอาแล้วทำมาหาเกียง
นั่นไงเฮียงานการก็ไม่ทำเขาก็ไม่ค่อยขายแอบเล่นไพ่อย่างเงี้ยน่าให้ยืมไหม บอกแม่เลยนะงั้นยึดหม้อเอาหม้อมา
จะเอาหม้อมาให้เหรอ
เอาหม้อมาเลย เอาหม้อมา
เฮ้ย
อะไรเฮีย
หรือทำเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่จะเกินไปได้ยังไงเลยเฮียว่าเอามากี่ครั้งหนีทุกครั้งมามาต้องยึดของไว้เฮีย
หรือตักที่ทำมาหาเกียงเขาหรือเปล่าหรือเอาหม้อเข้าไปแล้วเขาจะเอาอะไรไขพวกเนี้ยคือเข้าไป เราไม่เอาหรอกหม้อ
เฮียใจดีเกินไปแล้วนะผมว่า
เฮ้ยของเราก็ถ้อยเทียถ้อยอาศัยกันยามเราไม่มีมั่งล่ะ อกเขาอกเราเข้าใจไหม
ครับครับครับตาม
โอเคเก็บไว้ก่อน
ครับตามใจเฮียนะครับ
หลังนี้เป็นไงขายดีไหมหลังนี้เก็บไว้ยัง
อ่าร้านนี้เดี๋ยวเดี๋ยวชื่อลุงอะไรเนี่ย
ลุง
ลุงแช่ม
ลุงแชมป์ใช่ไหม
อ่าลุงแช่มยังไงฮะจะจ่ายเลยหรือเปล่า
ลุงแชมป์ เฮ้ย
ยังไม่มีครับ
ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีครับ ไม่มีฮะ
เขาไม่มีอ่ะฮะอามัง
เฮีย นี่พูดอย่างนี้ได้ยังไงเรานะออกเงินกู้นะครับเฮียเราไม่ใช่ธนาคารสงเคราะห์หรืออะไรนะครับ
ใช่ยามคงมันไม่มีเอาเขาไปฆ่าเขาก็ไม่มีมึงเข้าใจไหมเนี่ย
โอ้ผมว่าเฮียใจดีไหมหาผมว่ายึดอะไรสักอย่างดีกว่าครับ
ก่อนกาลการ
เอาอะไรมาให้เนี่ย
เอานี่แหละอ่า
เออนี่เอามาเนี่ยต้องใช้เลยเฮีย
ไอ้เหี้ยไอ้นี่ต้องเผาก่อนนะถึงใช้ได้อะ
อ้าวไม่ต้องกลัวไงพอเฮียตายไปผมจะเผาชุดอะไปให้เฮียใส่
กูจะเผาให้มึงใช้เดี๋ยวนี้เลย ไป
โอ้โห นี่ไงเนี่ยยายหนูครับ
ถ้าทางจะขายดีนะขนมมาเช้ากูก็เห็นกองอยู่แค่เนี้ย เนี่ยจะห้าโมงก็ยังกองอยู่ขนาดเนี้ย
เอายังไงของแกจะหกร้อยอ่ะ
วังนี้ยังไม่มีอ่ะ
ไม่มีอีกแล้ว
เออ
เนี่ยว่าเป็นคงใจดีแล้วเป็นอย่างเงี้ย
ไว้พรุ่งนี้ได้ไหม
โอ้อะไรวะมีเจ้าของเลยเฮียเฮียจัดการเผาร้านเลยครับอย่างเงี้ยเชื่อผมเผาร้านมาเลยครับ
เผาล้างมึงก็ต้องเปลืองเงินซื้อน้ำมันอีกมึงจะต้องมาเสียทำไมมากมายก็ให้เขาไปวังสองวัง ใช่ไหม
นี่
ขนมเนี่ยกินจนน่าจะเป็นขนมอยู่แล้ว
นี่เฮีย
นะ
ผมว่าเฮียนะไม่น่าออกเงินกู้เฮียน่าจะไปทำ
ขอลูกเดียวก่อนทำอะไร
ไอ้พวกสมาคมสงเคราะห์อะไรเนี่ย
สงเคราะห์อะไร
เอาเงินช่วยเหลือชาวบ้านเขาไม่ดีกว่าหรอครับไม่ต้องมานั่งเก็บเงินแบบนี้ด้วย
อันนั้นคิดไว้แล้วแต่ยังไม่ทำ
อ้าวไปไปเอาตามใจเฮียเหรอครับครับ
โอ้ยเฮียมาตายแล้ว
จะเก็บล้างหนีเหรอเหงเหง
อีกสักวันสองวันเธอพี่เอ้ยผัวก็ยังเรียนไม่จบนะคะเนี่ย
โอ้โห
นี่ผัวเรื่องยังเรียนอยู่เหรอเนี่ย
เออยังเรียนไม่จบเลยต้องส่งผัวเรียนด้วยเนี่ย
แต่วังนี้ไม่มีใช่ไหมเนี่ย
วันนี้ยังไม่มีเจ้าค่ะ
ไอ้เรื่องนี้ไม่ต้องพูดกันอยากฟังเสียงกบ
นี่ค่ะ ตัวนี้เสียงตัวผู้นะคะทางนี้เสียงตัวเมียนะคะ
มีเสียงตัวเมียด้วย
อย่างเราเดินยกคนก็ตกห้ามห้าม
เฮียครับเฮียครับ
ตีหลก ใช่คนนี้ตีหลกว่ะ
ผมว่าไปเก็บที่อื่นนะเฮียคนนี้ปัญญาอ่อนครับไปไปเฮียไปเก็บที่อื่นดีกว่าครับ
เฮ้ยแต่เสียงกบเหมือนมึงโอเคคนนี้ยกให้วางกันนะ
สองสามวันนะเจ้าค่ะ
ฝึกนี้อย่าพลาดอ่ะ
ได้ค่ะ
โอเค
ครับเชิญครับเฮีย
ไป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 
เก็บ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 อยู่ไม่ได้แล้วเฮียหยอยมาไม่ขายแล้วเฮียหยอยมา
เฮ้ย ไม่ทางแล้วล่ะนะ
ว้าย
มึงจะรีบเก็บไปไหน
มึงเปิดอันนี้เลย
สวัสดีค่ะเฮีย
มึงขายหนังอะไรเข้ามาบ้างเนี่ย
หนังตลกค่ะของไลท์คอมเมดี้ค่ะเฮีย
ไลท์คอมเมดี้เหรอ
ค่ะ
แล้วยังไงวันนี้ขายได้กี่แผ่น
ยังขายไม่ได้เลยค่ะ
มึงก็อยากขายไม่ได้อยู่ตลอดแหละฮะ
หนัง หนังห้าห้างี้ทำไมถึงขายไม่ไล่มึงหาคำพูดใหม่ๆมาคุยกับกูบ้างไอ้คำว่าขายไม่ไล่เอาไว้ใช้วางหลังได้ไหม
มันก็เป็นอย่างนี้ตลาดเป็นเงียบจะตายเฮียเอางี้วันนี้ยังไม่ได้จ่ายค่าแผงเลยค่ะ
อ่าแล้วยังไง
เฮียขอยืมสองร้อยจ่ายค่าแผงได้ไหมคะ
อีเหี้ยกูจะมาเก็บหนี้ไม่ใช่มาให้มึงยืมอีก ของเก่ายังไม่ให้ของใหม่ยาวอีกแล้ว
เฮีย เนี่ยมีคนบอกเฮียเป็นคนใจดีธรรมะธรรมโมไปที่ไหน
มึงไปเชื่อเขาทำไมเขาพูดเรื่องจริงเหรอเขาพูดเรื่อง
นี่ มึงหุบปากเลยมึงเป็นหนี้เฮียเท่าไหร่
ตอนแรกยืมมาสองร้อยและดอกอีกสองร้อยเป็นสี่ร้อยเดือนที่แล้วไม่ให้มาอีกสองร้อยเป็นหกร้อยตอนนี้สามเดือนกว่าปาเข้าไปหมื่นกว่าแล้วก็เฮีย
หกร้อย
จากเงินสองร้อยไปเป็นหมื่นกว่า
ค่ะ
ถ้าหมื่นกว่าผมบอกว่าไม่ต้องเอามันเยอะเฮีย ดีวีดีแผ่นเดียวคุ้ม
เอาไปทำอะไร
เอา
อย่าบอกว่าเอาไปติดหางช้างหรือมาไล่แมลงวันอะไรไม่เอาแล้วนะ
ไม่ใช่ก็เอาไปฟังเรายึดไว้ก่อนที่ก่อนที่มันจะเป็นอมตะ
เออมึงพูดมีเหตุผล
เอาไปก่อน
อ่ะ เอาไปแจกลูกๆหลังๆเราฟัง
ถูกต้องไปไปเฮียอย่าไปสนใจ
ไม่รู้เพลงเฮียอะไรงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
เฮียค่ะขอบคุณมากค่ะ
พวกนี้ให้นะเว้ย
ค่ะเฮีย
ผมไม่ได้ใจดีเหมือนใบหน้านะเว้ย
รับรองไม่พลาดพรุ่งนี้มาได้เลยเก้าโมงเช้าร้านปิดค่ะขอบคุณค่ะปิดร้านแล้วนะคะ
เฮ้ยเดิมแค่แผ่นเดียวมึงปีกล่างเลยเหรอ
ปิดร้านเลยค่ะ
มึงไม่คิดจะขายของอื่นบ้างเลยเหรอ
ไม่ขายแล้วค่ะเฮียค่ะ
ขอให้มึงโชคดีกันแล้วกัน
ขอบคุณค่ะเฮีย
ไปไอ้มั่ง